วู้ฮู้ เย้ฮ่า อึด เฮ้ย อ่ะ อืม อืม ว้าว วู้ฮู้เออไม่ไม่ไม่ เออ สุดยอด วู้ ฮะ
ไงจอห์นนี่ สวัสดีทอช พวกเธอต้องรีบกลับมาที่บ้านด่วนเลย ฉันมีภารกิจสำหรับเธอ
เร็วเข้าทอชเรามีงานต้องทำนะ
ไงทีม ทู Box ดูเหมือนว่าจะมีอะไรผิดปกติกับวิลเลแฟนน่ะ เขาอยู่ที่ถ้ำสยองขวัญ และดูท่าทางจะขยับตัวไม่ได้เพราะความกลัว ฉันว่าเขากลัวเสียงประหลาดที่ดังออกมาจากถ้ำน่ะ ดูเหมือนว่าทั้งตัวของเขาจะหวาดกลัวเกินกว่าจะขยับได้ ทีม ทู Box พวกเธอต้องไปช่วยแล้วล่ะ ดูท่าทางเขาเจ็บปวดมากเลย
อนิเมะวอชพร้อมอนิเมะทูพร้อม พร้อมลุยแล้วหรือยังทอช กำลังไปช่วยแล้ว เร่งมือเขาเถอะ เย้ไปกันเลย ทีมทูบ็อกซ์กำลังมา อึด เก้า ได้ยินเสียงนั่นไหม เออ เอ๊ะเออ เราจะทำไงดีทำไงดีเออ เออพอได้แล้วไม่ไม่ ไม่ ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย ฮะ เฮ้ย อ่ะ เฮ้ยอ่ะ หืม เออ เออ นี่น่าจะได้ผล อึด อ่ะเฮ้ยอ่ะ หืมหืมหืมอึด เฮ้ย อ่ะ ไม่ต้องกลัว โอ้ หืม
จอห์นนี่ นี่ไม่ใช่เสียงปกติที่ดังออกมาจากถ้ำนะ เธอต้องรวบรวมความกล้าและเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นข้างใน
เอ๊ะ
อนิมาคาอาจตกอยู่ในอันตราย
ไม่ไม่ ไม่ <laughs> ทอชเจ้าหมาบื้อ อืมเราอาจต้องขอความช่วยเหลือพิเศษในเรื่องนี้ ได้เวลาใช้ Anime Watch Anime Watch ทำงาน Anime Park เริ่ม ว่าไงเพื่อน เราต้องการให้ช่วยอ่ะ ไม่ต้องกลัว โอ้โอ้ อ่ะ เร็วเข้าเถอะ ไปคาบมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก่งมาก อ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เออ อึด อ่ะ ไม่ต้องห่วงเราจะดูแลเธอเอง ฮึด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 เอ้ย วู้ฮู้ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้สำหรับทีมทูบ็อกซ์ อืม อ่ะ อ่ะ ได้เวลาเล่นแล้ว อ่ะ ดีมาก เก่งมาก ทีมเวิร์กได้ผลที่สุด เร็วเข้า นี่น่าจะได้ผล เท่สุดๆว้าวนั่นสุดยอดเลย เออเออฉันรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ <laughs> สนุกดีนะ ว้า
ไงทอช มีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นที่บริเวณต้นถั่วยักษ์
เอ๊ะ ฮะ
มีอนิม่าคาหายตัวไป
เออ
รีบกลับบ้านเร็ว
ทีมทูบ็อกซ์กำลังมา เออ <laughs> พร้อมลุยแล้วหรือยังทอช
สวัสดีจอนนี่ มีเหตุเร่งด่วนเกิดขึ้นที่ต้นถั่วยักษ์ ทรัคเทิลกับดัมทรัคกำลังวิ่งเล่นแข่งกันอยู่ ดูสิ พวกเขาขับเร็วจริงๆ ตอนแรกพวกเขาใกล้เคียงกันมากเลยนะ ช่างเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดจริงๆ จากนั้นทรัคเทิลก็เร่งความเร็วขึ้นและออกนำหน้าไป แล้วเขาก็ชนะการแข่งขัน แต่พอรู้อีกที ดัมทรัคก็หายตัวไปซะแล้ว ดัมทรัคไปอยู่ที่ไหนกันนะ เขาตัวใหญ่เกินกว่าจะไปซ่อนได้ง่ายๆนะเนี่ย เธอต้องรีบตามหาดัมทรัคให้เร็วที่สุด
ฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ยเราถึงแล้ว ไม่ต้องกลัว เร็วเข้าไปช่วยมันกัน โอ้โอ้ หืม ฮ่าฮ่าฮ่า ฮะ ว้าว ดูนี่สิ ทางนี้ โอ้ ฮ่า อู้ โอ้ โอ้ ฮะ เอ๊ะ ว้าวปริศนานี่สุดยอด โอ้ไม่เราโทรตามคนมาช่วยเถอะ Anime Watch ทำงาน Anime Pop เริ่ม เพื่อนๆของเรามาช่วยเราแล้ว ฉันแน่ใจว่านายจะช่วยได้ ฮะทางนี้ทุกคน นายทำได้นะ ใช่ อยู่นั่นไง โอ้ไม่มันติด ไม่ต้องกลัวพ่อเบิ้มเราจะพานายออกไป ฉันจะซ่อมมันในพริบตา อืมฮะ ฮะ ไปคาบมา เฮ้ยเยี่ยมมากทีมเวิร์กตลอดไป ฮ่าฮ่านายอยากจะแข่งเหรอ ยี่ห้ากระโดดได้สวย ยัง วู้ ไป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  เร็วอีก เยี่ยมมาก การผจญภัยวันนี้สุดยอดในว่าไหมทอชงานของเราเสร็จแล้ว ว้าวดูนี่สิ อืม ยี่ห้า ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้สำหรับทีมทูบ็อกซ์ จอห์นนี่กับทอชแก้ไขร่วมกันเพื่อนกันตลอดไป ว้า